สวัสดีค่ะ มาสรุปวิเคราะห์ตัวเลขหวยลาวนะคะ งวดวันที่ เจ็ด มกราคมนะคะ งวดของวันพฤหัสสำหรับใครที่ติดตามเลขตัวชุดนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาขอย้อนหลังไปดูงวดของวันที่สี่ ที่เราลงให้ก่อนนะคะว่ามีตัวเลขสูตรไหนชุดไหนเข้าบ้างนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นเลขตัวนี้ หวยลาวนี่ชอบออกเลขซ้ำบ่อยมากเลยนะคะ รอบรอบที่แล้วเนี่ยออกเป็นรายเลขเจ็ดเจ็ดแปดสี่ งวดที่แล้วเป็นเจ็ดเจ็ดแปดสี่นะคะ เลขซ้ำคือเลขเจ็ดเจ็ดสองตัวเลย จากตัวเลขที่เราให้ห้าตัวนะคะ เอาจากในช่องสี่เหลี่ยมก่อนเลย มีเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ด เลขอ่าเลขเจ็ดมันซ้ำสองตัวนะคะ เลขแปดแล้วก็เลขสี่ เพราะฉะนั้นในงวดที่แล้วเลขเด่นสุดเลขสองเราไม่เข้านะคะ ไปเข้าเลขรอบๆ แต่น่าเสียดายเนาะเลขเจ็ดสี่แปดหรือว่าเจ็ดอ่าเจ็ดแปดสี่เราไม่ได้จับเลยนะคะ จากผลด้านล่างสามตัวก็ไม่เข้านะคะ ไปจับเก้าสี่เจ็ดแทนนะคะ แล้วก็ ชุดนี้ไม่จับไปจับชุดเจ็ดเก้าแปดมีไหมอ่าไม่ดีนะไม่จับแล้วก็เจ็ดสองแปดนะคะ ไปจับชุดนี้ สี่เก้าสองอ่ะสี่เก้าสองในชุดนี้ชุดนี้ไม่ได้จับนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เลขตรงกลางมันไปได้เลขรอบๆแทนนะคะ เพราะฉะนั้นงวดที่แล้วเนี่ยจะมีเลขที่เข้าคำนวณเลยเนี่ยสามตัวเพราะว่ามันเป็นเลขซ้ำนะคะ ส่วนตัวท้ายแปดสี่อ่ะได้ชุดนี้นะคะแปดสี่ก็จะได้เป็นเลขตัวตรง เพราะมันออกเจ็ดแปดสี่นะแต่ไปอยู่แถวบนแทนนะคะก็จะเลขเยอะขึ้นมานิดนึง ส่วนสี่ตัวไม่เข้าแน่ๆเพราะ เจ็ดแปดสี่เรามีจับให้นะคะอ่ะนี่ แปดสี่เจ็ด สี่เจ็ดแปดอ่ะมีสองชุดนะคะแต่ว่า มันไม่ได้สามตัวตรงท้ายด้วยนะคะถึงจับชุดโต๊ดก็ไม่โดนเพราะว่ามันเป็นเลขเจ็ดซ้ำสองตัวนะคะเพราะฉะนั้นงวดที่แล้วสรุปเลยได้เลขเข้าสามตัวนะคะแล้วก็สองตัวบนตัวตรงนะคะที่ได้ไป มาดูงวดนี้กันนะคะ งวดนี้ใครจะถือเคล็ดเหมือนเราอีกไหมว่าเลขตรงกลางมักจะไม่มา เลขตรงกลางนะคะหรือหมายถึงเลขวงกลมสีขาวตัวนี้ เราก็จะบอกทุกครั้งว่าตำแหน่งนี้นะคะเราจะอ้างอิงจาก สถิติเป็นหลักก็คือว่าจากสิบห้าสูตรยี่สิบสูตรเลยแต่ละงวดที่เราคำนวณนะคะมีเลขอะไรมาเยอะสุดเนี่ยเราก็จะให้ไปอยู่ในตำแหน่งของเลขสีขาวตัวนี้นะคะแล้วที่เหลือก็จะเป็นเลขที่อาจจะมาใกล้เคียงกันนะคะแล้วหรือว่า มามากที่สุดในห้าอันดับแรกก็จะมาอยู่รายล้อมด้านข้าง อย่างงวดที่แล้วตัวเลขสองเลขสองอยู่ในวงกลมสีขาวนะคะไม่มาแต่ไปมาเลขรอบๆนะคะแล้วบังเอิญงวดที่แล้วมันเป็นเลขสามเจ็ดสองตัวเพราะฉะนั้นเข้าแค่นี้เอง อ่ะอย่างในรอบนี้ใครที่จะไม่เอาเดี๋ยวเราค่อยมาตัดตัวเลขกันนะคะ เอาสองตัวก่อน สองตัวในรอบนี้สองตัวเรายังคงจับมาที่ครบทุกตำแหน่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดตัวเลขกันแต่ทีนี้ใครที่เห็นหลายๆครั้ง ตัดตัวเลขไม่แม่นเลยตัดตัวเลขถูกออกหลายครั้งมากนะคะจะถือเคล็ด ไปเลือกชุดที่เราไม่ที่เราตัดทิ้งก็ได้นะคะ ชุดไหนที่เราตัดออกชุดนั้นมักจะมานะหลายครั้งมาก สิบครั้งเป็นอย่างนี้สักหกครั้งอะประมาณนี้นะคะ อ่ะได้สองตัวแล้วนะคะมาดูสามตัว สามตัวเราบอกเลยว่าเราจับไม่ครบหรอกเพราะว่าจับจากห้าตัวเลขจะได้ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบชุดนะถ้าจำไม่ผิดสิบหรือสิบสองชุดประมาณนี้นะคะแล้วเราก็คัดเอาตัวที่คาดว่าน่าจะมานะคะ ชุดบางตัว ตัวเลขบางชุดนะคะไปอยู่ในชุดเลขชุดเดียวอย่างเก้าห้าหกรู้สึกว่าชุดนี้เราก็ลงให้ในเลขคำนวณสามตัวนะคะลงให้ด้วยเพราะฉะนั้น ก็คือถือว่าเป็นเลขคัดเลขเด่นดึงเด่นออกมาชุดหนึ่งจากชุดทั้งหมดสิบกว่าชุดนี้นะคะ สี่ตัว สี่ตัวเราจับมาที่ สามชุดนะคะเข้าใจเลยว่าสี่ตัวมันยากเพราะว่าถึงเคยเข้าสี่ตัวครบหมดแต่ว่าก็ไม่ได้ตำแหน่งตรงนะคะก็จะได้เป็นตัวโต๊ดไป เพราะฉะนั้นไปมุ่งเน้นที่สามตัวดีกว่านะคะอันนี้จากประสบการณ์เลยนะ อย่างตัวเลขงวดที่แล้วเข้าตรงสามตัวก็จริงแต่ว่าไม่ได้จับให้เพราะฉะนั้นคุณลองเอาตัวเลขห้าตัวไปจับดูนะคะมันก็ชุดประมาณสิบสองชุดมั้งนะคะไม่เยอะก็เอาประมาณแบบตัวเลขนี้แล้วก็หว่านเอาอะไรประมาณนี้นะคะอย่าเจาะเพราะว่าถ้าเจาะปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือน้อยนะคะแต่มันก็ประหยัดต้นทุนนะเราก็เข้าใจตรงส่วนนี้เหมือนกัน มาตัดสองตัวก่อน ในการคำนวณรอบนี้เลขเก้าเด่นที่สุดที่เราคำนวณได้ถ้าเราจะเลือกนะคะเราก็จะเลือกชุดที่มันมีเลขเก้าเป็นหลัก มันก็จะมีสี่ชุดนะคะหกเก้า เก้าห้า เก้าสองแล้วก็หนึ่งเก้าส่วนชุดที่มันไม่มีเลขเก้ามันก็จะมีทั้งหมดหกชุดนะคะก็จะมีตั้งแต่เดี๋ยวเรา เน้นให้ จะมีตั้งแต่สองหกนะคะ สองหก สองห้า ห้าหก หนึ่งหก หนึ่งห้าและหนึ่งสองนะคะก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชุดนะคะถ้าเกิดตัดเก้านะก็จะเหลือห้า หกชุดตรงนี้ ส่วนตัวเลขสามตัวนะคะชุดนี้เราแสดงวิธีการคำนวณให้แล้วมีหนึ่งชุดที่คำนวณออกมาแล้วเนี่ยได้เลขเก้า ห้า หกตัวนี้นะคะอีกชุดหนึ่ง ที่คิดว่าเด่นก็คือห้า หนึ่ง หกนะคะสองชุดนี้ที่ที่วางตัวเลขไว้แล้วก็ตรงตามหลักด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่จะกลัวซ้ำเหมือนงวดที่แล้วคือโชคมันมาแต่ว่าเราจับไม่โดนก็ลองเอาดวงของคุณเองลองจับดูนะคะอาจจะได้บางครั้งเราตัดผิดตัดถูกนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาดูที่สี่ตัว สี่ตัวตอนนี้ถ้าถ้าจากตัวเลขข้างบนนะคะห้าหนึ่งหกมันจะมีตรงก็คือชุดนี้เลยห้าหนึ่งหก สองหนึ่งหกก็ตรงนะคะสองห้าหกก็คือชุดนี้ใครที่บอกว่าเอ๊ะจะไม่เอาเลขเก้ามาใช้นะคะก็ขยับมาใช้ชุดนี้แทนเพราะว่าถ้าเกิดตัดเก้าออกปุ๊บมันก็จะเหลือแค่สี่ตัวเลขคือสี่ตัวตรงเลยนะคะเราก็มาจับชุดเอามันก็จะได้เป็นหนึ่ง สอง ห้า หก ส่วนหลักเนี่ยเราบอกเลยว่าบางทีสูตรปักหลักของเราบางทีมันก็ไม่ได้แม่นเป๊ะนะคะลองเอาไปขยับดูแต่ว่าเราก็ต้องอ้างอิงจากสูตรที่เรามีก่อนนะคะก็คือหลักว่าไปตามนี้สูตรว่าไปตามนี้เราก็ต้องว่ากันไปตามสูตรละกันนะคะงวดที่สองของปีก็ขอให้เข้าอีกนะคะเหมือนงวดที่แล้วเลยนะสามตัวมาแล้วงวดหน้ามันต้องสี่ตัวเข้าโชคโชคต้องเข้าข้างเราบ้างแหละนะคะก็สรุปประมาณนี้สำหรับงวดของวันที่เจ็ดมกราคมนี้ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ